ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ การดูดวงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมจะดูดวงนี้ด้วยตัวผมเองคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมิน ไม่มีผู้ช่วยใด ๆ ทั้งสิ้น และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการทักไปหาใครก่อนทั้งสิ้น โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดไพ่ random กันเช่นเคยนะครับ ในหัวข้อที่ว่า ความโชคดีมหาศาลที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เร็วๆนี้ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ความโชคดีมหาศาลที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เร็วๆนี้ ว่ากันไปตามความเชื่อนะครับ ย้ำว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเค เริ่มกันเลยทำใจสบายๆนะครับ ให้สงบจิตใจให้เป็นสมาธิระลึกถึงคุณพระคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทำใจให้โล่งๆสบาย เราจะมาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ผมจะขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายแทนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ การ random นี้นะ ผมจะใช้ไพ่สองสำรับในการเปิดร่วมกันนะครับนะไม่ต้องเลือกกองไพ่ไม่ต้องเลือกกองไพ่ จะใช้ไพ่สองสำรับในการเปิดร่วมกันเพื่อ double check พลังงานนะครับ ประมาณนี้เพื่อความแม่นยำสูงสุดโอเคมาเริ่มกันเลยนะ ทำใจสบายๆนะครับ โอเค ใบแรกของสำรับแรกจะได้ไพ่อะไรวันนี้มาลุ้นกันนะ โอ้8ดาบ Eight of Swords คุณไม่ต้องกลัว8ดาบ ช่วงนี้คุณอาจจะมีภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกมืดแปดด้านรู้สึกว่าขยับตัวลำบากทำอะไรก็มีอุปสรรคไปหมดแบบนี้ใช่หรือไม่ใช่ประมาณนี้ ยังตัดสินอะไรไม่ได้ด้วยไพ่ใบเดียวเดี๋ยวมาดูใบต่อไปซิว่าไพ่ใบถัดไปจะบอกอะไรจะขยายความสิ่งใดกันบ้างนะครับ โอ้ ราชาไม้เท้า King of Wands ผู้หลักผู้ใหญ่จับตามองคุณอยู่นะ ผมมองว่าเป็นการจับตามองแบบชื่นชมหรือกำลังดูว่าคุณจะมีความสามารถตามที่ได้รับมอบหมายหรือไม่แบบนี้ เป็นการจับตามองในแง่ดีนะครับ แล้วก็ มีโอกาสผู้ใหญ่ให้โชคได้ด้วยนะ โอ้โห9ถ้วย Nine of Cups ในบางกรณีบางท่านนะ9ถ้วย Nine of Cups บางท่านชีวิตค่อนข้างดีอยู่แล้ว เลิศเลอ perfect สมบูรณ์แบบอยากได้อะไรอยากมีอะไรก็มีแล้วเพียงแต่ว่ายังรู้สึกเหมือนเติมไม่เต็ม รู้สึกเหมือนตัวเองขาดอะไรไปบางอย่าง นึกไม่ออกอะไรประมาณนี้ เอ้ามาดูกัน คุณยังขาดอะไรหรือเปล่า หลายท่านมีความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์แต่ก็ยังรู้สึกว่าชีวิตขาดอะไรบางอย่างไป จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์หรือไม่หรือข้าวของเงินทองหรือแม้แต่ความสุขทางใจ คนเรานะมาดูกันนะครับ โอ้10ถ้วยสบายใจได้แล้วTen of Cups 10ถ้วยถูกต้องนะครับ เมื่อกี้มี9ถ้วยตามด้วย10ถ้วย ชีวิตคุณจะอุดมสมบูรณ์มหาศาลเรียกว่ามากน้อยตามวาสนาบารมีแต่ละท่านที่สะสมมา คนเรามีกรรมเป็นแดนเกิด เพราะฉะนั้นการเกิดมาย่อมอาจจะไม่เท่ากัน มีความสุขสบายไม่เท่ากันในแต่ละท่านนะครับ ตามวาสนาที่ทำมาแต่ขอให้เชื่อมั่นตามหน้าไพ่ตามพลังงานปัจจุบันว่า คุณจะมีกินมีใช้มีความสุขความเจริญโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสุขทางเกี่ยวกับครอบครัว นะ10ถ้วยไพ่ครอบครัวสุขสันต์ชัดเจนมากไม่ว่าจะเป็นครอบครัวโดยกำเนิดพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายหรือครอบครัวที่สร้างเองสามีภรรยาบุตรแบบนี้ดีงามนะครับ9ถ้วย10ถ้วยความอุดมสมบูรณ์อย่างแน่ชัดเลยตามหน้าไพ่นะครับนะ ส่วนในชีวิตจริงจะตรงกับท่านใดเพียงไรก็มาดูกันต่อไปนะแล้วก็ การเสี่ยงทายแบบนี้สามารถใช้เป็นแนวทางได้นะครับดูให้เกิดประโยชน์อย่าไปงมงายนะครับเราดูตามตำราสากลนะ อ่านความหมายตามตำราสากลโอ้อัศวินไม้เท้า Knight of Wands คุณจะมีความก้าวหน้าแน่นอน เมื่อกี้มี King of Wands ตอนนี้มี Knight of Wands ออกมาคุณทำอะไรอยู่ตอนนี้ผมว่าคุณจะได้รับความสำเร็จโดยลำดับนะแล้วก็ถ้าได้รับการมอบหมายใดๆจากผู้ใหญ่มาคุณจะทำได้ ผ่านฉลุยเลยแหละขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะครับหรือแม้แต่ท่านที่เป็นนายตัวเองเป็นคนทำงานอิสระเป็นเจ้าของกิจการใดๆก็แล้วแต่ถ้าไม่ได้มีเจ้านายไม่ได้มีผู้ใหญ่ใดๆแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยแหละกำลังจะเติบโต นะ มาดูกันต่อโอ้โห The Devil ช่วงนี้ F ของเก่งช้อปปิ้งเก่งหรือเปล่ามีความอยากได้อยากมีเยอะไปหมดไอ้นู่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้ระวังนิดนึงมันไม่ผิดในความอยากได้แต่อย่าให้มันข้ามเส้นความโลภขออนุญาตแนะนำนะไม่ได้ว่านะคนเรามีกิเลสเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเรารู้เท่าทันกิเลสเราจะบริหารชีวิตทางโลกได้อย่างมีความสุข ใช้ชีวิตให้มีความสุขทั้งทางโลกทางธรรมควบคู่กันไปนะครับทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสีย Devil นี่มันเป็นกิเลสในใจบางอย่างถ้าเราควบคุมมันได้เราจะมีความสุขอิ่มหนำสำราญเลยหรือจะตีความเป็นเรื่องเสน่ห์ก็ได้นะเป็นคนมีเสน่ห์ก็ได้นะเดี๋ยวมาดูใบถัดไปซิว่าไพ่จะขยายความใดๆต่อไปนะครับ โอ้โหสบายใจได้7เหรียญ Seven of Pentacles การงานใดๆสิ่งใดที่คุณทำอยู่ตอนนี้กำลังดำเนินการมาอย่างถูกทางถูกวิธีถูกคนถูกที่ถูกเวลามีความก้าวหน้าเกิดขึ้นอย่างชัดเจนและเป็นนิมิตหมายอันดีในบางท่านนะที่คิดจะสร้างธุรกิจส่วนตัวอยากมีกิจการของตัวเองคุณเริ่มได้เลย7เหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากสำหรับคนที่อยากมีกิจการของตัวเองเริ่มต้นได้ไม่ต้องรอความพร้อม 100% ถ้ารอความพร้อม 100% ก็จะไม่ได้เริ่มสักทีนะครับเริ่มต้นตามกำลังได้เลยนะมีเกณฑ์ผ่านฉลุยเติบโตได้ตามกำลังแน่นอนแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคดีมหาศาลใดๆกับคุณเร็วๆนี้ผมมองว่าวันนี้เรื่องการงานโดดเด่นมาเลยนะครับ พองานดีเดี๋ยวเงินก็ดีตามเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคุณจะมีโชคลาภโชคดีมหาศาลเรื่องใดๆ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำขนลุกสาธุน้อมรับไว้เลยผมรับด้วยความโชคดีมาแล้วพูดไม่ทันขาดคำว่าโชคดีมหาศาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หยิบได้ The Sun The Sun ออกมาไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่สากล ความหมายรู้กันดีอยู่แล้ว The Sun มาคือความสำเร็จทั้งปวง คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองสุขภาพแข็งแรงเจริญเติบโตก้าวหน้ามีแต่ความสุขความเจริญอะไรก็แล้วแต่รับไว้เลยผมรับด้วยมาโชคดีไปด้วยกันนะครับโอ้โห The Sun มาหายห่วงแล้วนับจากนี้ไปต่อให้มีไพ่เสียออกมาบ้างนะคุณไม่ต้องกลัวเลยเพราะมี The Sun คุ้มครองอยู่แล้ว วันนี้มือดีมากโอ้ยได้ The Sun ไม่ได้ออกกันง่ายๆไม่ได้ออกกันบ่อยๆนะครับไปกันต่ออ่ะ โอ้โหเด็กถือดาบ Page of Swords คุณมีความมั่นอกมั่นใจดีนะครับก็เป็นดาบสองคมอย่างหนึ่งต้องแนะนำกันตรงๆในแง่ดีคือคุณจะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามที่คุณประสงค์ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดีแต่อย่ามั่นใจเกินไปฟังคำแนะนำจากคนอื่นบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เชื่อถือได้นะย้ำว่าฟังคำวิจารณ์จากคนที่เชื่อถือได้ส่วนคำด่าติฉินนินทาจากใครก็ไม่รู้ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับรับฟังคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์เท่านั้น แล้วจะดีเอง โอเคไปกันต่อ The Sun มาแล้ววันนี้หายห่วง ไม่ว่าไพ่ใบต่อๆไปจะมีอะไรบ้าง The Sun คุ้มครองไว้แล้ววันนี้ โอ้สี่ดาบ Four of Swords พักผ่อนน้อยหรือเปล่าหรือมีความเครียดใดๆสะสมหรือเปล่าระวังนะครับใบนี้มาค่อนข้างมีดีมีร้ายคุณไม่ต้องกลัวสี่ดาบไพ่ดาบเป็นไพ่อุปสรรคแต่สี่ดาบเขามาเตือนเล็กน้อยว่าพักผ่อนบ้างนะหาเวลาเงียบๆอยู่กับตัวเองบ้างทบทวนบ้างอะไรแบบนี้ถ้าพักผ่อนน้อยก็ควรพักผ่อนเพิ่มเติมแบบนี้จะได้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับบางทีบางท่านโหมงานหนักคิดเยอะกังวลบางท่านงานไม่ได้หนักแต่ใช้สมองเยอะใช้ความคิดเยอะอาจจะปวดหัวได้อะไรแบบนี้พักผ่อนเยอะๆนะเท่าที่เป็นไปได้นะครับ โอเคไปกันต่อนะ พลังงานดีมากวันนี้ ถึงแม้จะเริ่มต้นด้วย8ดาบความวิตกกังวลในใจคุณแต่ผมเชื่อมั่นว่าคุณจะผ่านไปได้ไพ่ดีๆใบอื่นโดยเฉพาะ The Sun การันตีตามความเชื่อนะครับ โอ้ The Moon เอ้ยกังวลอะไรหรือเปล่านอนไม่ค่อยหลับหรือเปล่ามักจะวิตกกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนเป็นอยู่หรือไม่หรือดูซีรีส์ดึกนอนดึกแบบนี้ระวังนะเมื่อกี้มีสี่ดาบแถม The Moon ถ้าท่านที่นอนดึกพักผ่อนน้อยพักผ่อนให้มากๆเพิ่มขึ้นนะครับระวังสุขภาพสักหน่อย แต่ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่ายังไม่มีอะไรร้ายแรงปรากฏนะครับยังเป็นเรื่องดีๆอยู่นะครับแล้วก็ โหสบายใจได้ Justice โอเคใบนี้มาการันตีว่าคุณมาถูกทางคุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิตความยุติธรรมในชีวิตหมายรวมถึงทุกเรื่องสิ่งใดก็แล้วแต่เรียกว่าทำอย่างไรได้อย่างนั้นทำดีมาโดยตลอดย่อมได้ดีแต่ใบนี้เขาก็เตือนนะเตือนตรงๆนะไม่ได้ว่านะถ้าคุณเคยกระทำความผิดใดๆมาไม่ว่าตั้งใจหรือไม่แก้ไขซะคนเราสามารถผิดพลาดกันได้แล้วก็ถ้าพอรู้ตัวก็ปรับปรุงแก้ไขซะแล้วก็จากร้ายจะกลายเป็นดีได้แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณทำความดีมาโดยตลอดนะไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นอยู่ในความถูกต้องคุณได้ดีแน่นอนทำอย่างไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดีเอารับไว้เลยไปกันต่อนะครับ แล้วก็ ดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม ความตื่นเต้นเร้าใจของ random คือการเสี่ยงทายที่เราไม่รู้ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ และใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้อย่างดีเลยแหละ นี่9เหรียญ Nine of Pentacles ไพ่มหาเศรษฐีออกมาแล้วเมื่อกี้ตอนแรกมี7เหรียญท่านที่อยาก มีกิจการส่วนตัวสามารถเริ่มต้นได้เลยใบนี้มาการันตีว่าถ้าคุณเริ่มต้นทำกิจการส่วนตัวทำงานส่วนตัวหรือแม้แต่คนทำงานประจำก็แล้วแต่ไม่จำกัดว่าคุณจะต้องทำงานใดๆใบนี้เป็นความหมายรวมว่ากิจการงานของคุณจะก้าวหน้าเป็นอย่างดีเจ้าของกิจการจะมั่งคั่งมั่นคงมากขึ้นนะครับคนค้าคนขายจะขายดีมากขึ้นส่วนคนทำงานประจำงานคุณยังคงมั่นคงดีอยู่ประมาณนี้สบายใจได้เลย หรืออีกความหมายหนึ่งจะบ่งบอกว่าชีวิตคุณจะถูกยกระดับ มีความสุขความสบายมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะ ไปกันต่อ ราชินีดาบ Queen of Swords ผู้ใหญ่ให้คุณให้โชคและก็ให้โทษได้ด้วยอันนี้ก็เป็นดาบสองคมอีกแล้วใบนี้นะครับต้องทำนายตามตรงนะในแง่ดีคือคุณมีผู้ใหญ่ที่ดี back up แข็งผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนดีแต่อย่าทำอะไรผิดพลาดอย่านอกลู่นอกทางนะขออนุญาตทำนายตามตรงไม่ได้ว่านะครับเพราะผู้ใหญ่จับตามองอยู่ถ้าคุณทำดีคุณจะได้รับการสนับสนุนอย่างสูงสุดแต่ถ้าคุณทำพลาดหรือทำผิดใดๆก็แล้วแต่ก็อาจได้รับการลงโทษเช่นเดียวกันใบนี้ให้ได้ทั้งคุณทั้งโทษขึ้นอยู่กับตัวคุณเองว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับผู้ใหญ่จับตาดูอยู่นะกรณีที่คุณไม่ได้มีเจ้านายใบนี้หมายถึงญาติผู้ใหญ่หรือลูกค้าก็เป็นไปได้นะครับใครก็แล้วแต่ที่สามารถให้คุณให้โทษได้เขากำลังจับตามองคุณอยู่อยากสนับสนุนคุณทำดีให้เต็มที่สุดฝีมือเลยนะเอาใจช่วยไปกันต่อ โอ้โห หกเหรียญยินดีด้วย Six of Pentacles ใบนี้มาเป็น balance สมดุลทางโลกทางธรรม คุณจะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆ และมีโอกาสได้เป็นผู้ให้ด้วย คนที่มีความขาดแคลนอยู่ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้อุปถัมภ์หรือผู้ที่มีจิตใจเมตตาประมาณนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ การได้รับโชคโดยเสน่หา หรือแม้แต่การได้เรียกว่ามีโชคดีเข้ามาจากคนที่คาดไม่ถึงก็เป็นไปได้ กรณีคุณที่มีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขอยู่พอสมควรแล้วคุณมีโอกาสเป็นผู้ให้ มีโอกาสทำบุญมากขึ้น ซึ่งการทำบุญมากขึ้นเนี่ยแหละที่จะชักพาสิ่งดีๆมาจากสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็แล้วแต่ตามความเชื่อของคุณนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำโชคมหาศาลมาให้คุณ ยิ่งทำบุญยิ่งดี ทำบุญทำกุศลไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะทำตามกำลัง หรือบางท่านไม่มีเงินตอนนี้ช่วงนี้ขัดสนอยู่วิธีทำบุญที่ไม่ยากนักคืออนุโมทนากับเขา เห็นใครทำบุญอนุโมทนากับเขาเราก็ได้ด้วยบางส่วน เห็นใครได้ดิบได้ดีอนุโมทนากับเขายินดีกับเขาเป็นการทำบุญกุศลทางใจจิตใจที่เป็นกุศล บางทีไม่จำเป็นต้องใช้เงินก็ได้กุศลเข้ามาเช่นกันนะครับ ประมาณนี้ไปกันต่อเลยนะ โอเค ใบถัดไปอยากบอกอะไรวันนี้โชคลาภมหาศาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไร อย่าไปเร่งเวลานะครับ อย่าไปนับวันรอคอยให้ใช้ชีวิตไปตามปกติ เดี๋ยวดีเอง โอ้โหเดี๋ยวดีเอง พูดไม่ทันขาดคำ8ไม้เท้า Eight of Wands ไพ่แห่งความพุ่งทะยานก้าวหน้าไปข้างหน้ามาชัดเจนตามภาพไพ่ยิปซีเล่าเรื่องด้วยภาพไม้เท้าทั้ง8การพุ่งทะยานไปข้างหน้าการเจริญเติบโตความก้าวหน้ามาแล้วคุณคาดหวังสิ่งใดอยู่คุณจะก้าวหน้าทั้งทางโลกทางธรรมตามความเชื่อสายมูมูเข้าไปนะครับเอาให้เต็มที่เลยนะเอาแบบที่ไม่งมงายนะเอาที่แบบจับต้องได้สายขาวแบบนี้เราเชียร์การไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิอะไรแบบนี้ที่เป็นสายขาวเราเชียร์อะไรเทาๆดำๆอย่าไปแตะยึดถือความถูกต้องมูให้ถูกวิธีมูให้ดีส่วนทางโลกก็ตั้งใจทำมาหากินซื่อสัตย์สุจริตว่ากันไปอย่าไปคดโกงใครอย่าไปแตะอะไรเทาๆดำๆดังกล่าวนะครับก้าวหน้าแน่นอนใบนี้มาสบายใจได้แล้วก็ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห3เหรียญ Three of Pentacles นิมิตหมายดีมาแล้วโลกของคุณจะกว้างออกไปสังคมของคุณจะกว้างขึ้นคุณมีโอกาสพบปะผู้คนมากขึ้นรู้จักผู้คนมากขึ้นเกี่ยวข้องกับผู้คนสายงานต่างๆมากขึ้นซึ่งเอื้อประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของคุณ ผลประโยชน์ทางการงานการเงินและมิตรภาพทั้งหลายจะหลั่งไหล ไหลมาเทมาเลยก็ว่าได้ประมาณนี้พบปะผู้คนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้บางคนบอกว่าฉันชอบเก็บตัวไม่ชอบพบปะผู้คนไม่เป็นไรสมัยนี้การสื่อสารสะดวกสบายใช้การสื่อสารให้เป็นประโยชน์อย่างไรก็แล้วแต่การเก็บเนื้อเก็บตัวสามารถทำได้แต่ถ้าพบปะผู้คนได้จะดีกว่านะครับเลือกพบปะผู้คนที่เอื้อต่อสายงานของคุณแล้วคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆมากมายโอเคไปกันต่อ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆลุ้นกันลุ้นกัน อย่างที่บอกนะว่าวันนี้เรามี The Sun ตั้งแต่ใบแรกแล้วเอา The Sun ขึ้นไปข้างบนเลยนี่ เรามี The Sun คุ้มครองไว้แล้วไม่ว่าใบอื่นจะมีอะไรออกมาวันนี้ The Sun ครอบคุ้มครองไว้หมดละ โชคดีมหาศาลมาแน่นอนโอ้โห พูดไม่ทันขาดคำว่าโชคดีมหาศาลได้ Queen of Pentacles ราชินีเหรียญมีวันนี้มีทั้ง The Sun มีทั้งไพ่ดีๆมากมายและ ตอกย้ำยืนยันด้วยราชินีเหรียญใบนี้ไม่รวยก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับเราไม่ขายฝันว่าคุณจะต้องรวยปุบปับฉับพลันวันนี้แต่ใบนี้บ่งบอกเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าคุณสามารถร่ำรวยได้ตามกำลังตามความขยันไม่ใช่ดวงดีแล้วนั่งเฉยๆมันจะรวยไม่มีทางนะบอกไว้เลยคุณต้องไปขยันขันแข็งทำมาหากินซื่อสัตย์สุจริตอะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือแม้แต่ถ้าบางท่านรอการเสี่ยงโชคอยู่ก็สามารถเสี่ยงโชคได้เพลินๆอย่าไปมุ่งมั่นมากเกินไปถือว่าเล่นสนุกๆพอนะครับนะ หลักๆสำคัญใจความสำคัญของราชินีเหรียญผมมองว่าอยู่ที่หนึ่งนะการตั้งอกตั้งใจทำงานธุรกิจที่เติบโตการค้าขายที่มั่นคงมั่งคั่งหรือแม้แต่การที่ลงทุนลงแรงทำอะไรด้วยตัวเองแล้วร่ำรวยอย่างยั่งยืนร่ำรวยอย่างมั่นคงด้วยลำแข้งด้วยฝีมือของคุณเองแบบนี้นะไม่มีคำว่าฟลุกทุกอย่างคือการลงทุนลงแรงสร้างด้วยตัวเองแบบนี้หรืออีกความหมายหนึ่งคุณอาจจะได้รับโชคดีจากญาติผู้ใหญ่หรือการได้รับโชคโดยเสน่หาก็เป็นไปได้กรณีคุณผู้หญิงคุณจะได้รับการยกย่องเชิดชูในสังคมมีหน้ามีตามากขึ้นถ้าคุณผู้ชายได้ใบนี้มีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ซึ่งผมย้ำอยู่เสมอว่านารีอุปถัมภ์ไม่ใช่นั่งนั่งนอนให้ผู้หญิงเลี้ยงแต่นารีอุปถัมภ์คือมีโอกาสได้รับโชคดีจากสุภาพสตรี ลูกค้าดีเจ้านายดีอะไรแบบนี้เป็นไปได้ที่แน่ๆคุณมีโอกาสร่ำรวยด้วยตัวเองด้วยความสามารถไม่มีฟลุกนะครับย้ำนะไม่มีฟลุก ไปกันต่อ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ มา โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำอีกแล้ว10ไม้เท้า Ten of Wands เมื่อกี้มีราชินีเหรียญผมทำนายไปแล้วว่าคุณจะร่ำรวยขึ้นจากการขยันขันแข็งทำงาน10ไม้เท้าออกมายืนยันว่าคุณต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้ดีบางคนบอกว่าไม่อยากเหนื่อยได้ไหมเอ้าถ้าไม่เหนื่อยมันก็ไม่ได้นะครับจะนั่งนั่งนอนๆเฉยๆไม่ได้เราไม่เชียร์เราไม่ขายฝันนะอาจจะมานั่งลมๆแล้งๆเฉยๆแล้วรวยขึ้นมันไม่มีทางคุณต้องขยันก่อนใบนี้ confirm นะขยันแล้วรวยเหนื่อยแล้วรวยเอาไหมล่ะไม่มีใครไม่เหนื่อยคนเราตื่นมาหายใจก็เหนื่อยแล้ว นะครับออกเดินทางไปทำงานก็เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วรวยเอาไหมล่ะรับไว้นะประมาณนี้โอเค เดี๋ยวมาดูสำรับที่2ต่อซิว่า ไพ่สำรับที่2จะบอกอะไรเพิ่มเติมขยายความสิ่งใดๆเพิ่มเติมอีกหรือไม่อย่างไรนะครับมาดูกันนะ ขอให้ไพ่สำรับที่2ยืนยันพลังงานอย่างแม่นยำนะครับดูซิว่าจะมีไพ่ double มีพลังงาน โชค2ชั้นทวีคูณออกมาหรือไม่วันนี้ โอ้โห7ถ้วย ยินดีด้วย Seven of Cups คุณจะมีทางเลือกในชีวิตมากขึ้นนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็แล้วแต่คุณจะมีทางเลือกมีตัวเลือกในชีวิตมากขึ้น คุณสามารถเรียกว่าใช้ชีวิตได้อย่างเป็นผู้เลือก ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ บางท่านเคยท้อใจว่าไม่มีทางไปอะไรก็แล้วแต่ นับจากนี้ไปชีวิตจะเปลี่ยนไป สิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อจะดลบันดาลให้คุณมีทางเลือกมากขึ้น มีทางไปมากขึ้นคอยดูสินะครับ เอาไว้เป็นแนวทางชีวิตที่เหลือคุณไปประยุกต์ใช้ได้เองนะ ย้ำนะว่าดวงดีแล้วนั่งนั่งนอนนอนมันก็ไม่ดีขึ้น ต้องออกไปขยันขันแข็งทำสิ่งดีๆ หาโอกาสให้ตัวเองด้วยนะ โอเค ไปกันต่อ โอ้หนึ่งดาบAce of Swords ไพ่ดาบใบอื่นๆเป็นอุปสรรคแต่หนึ่งดาบเป็นเรื่องดี ความมุ่งมั่นตั้งใจจะนำพาโชคดีมาให้คุณใบนี้ไม่ต้องทำนายเยอะไม่ต้องพูดกันเยอะ ตั้งอกตั้งใจมุ่งมั่นแล้วดี ไปกันต่อนะครับ แล้วก็ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จะมี double หรือไม่วันนี้ โอ้โห10ไม้เท้า double มาแล้วใบแรก วันนี้มี10ไม้เท้า2ใบ บ่งบอกชัดเจนเลยว่าคุณมากับดวงเรื่องการงานที่โดดเด่น10ไม้เท้าดูเหมือนภาระอันยิ่งใหญ่ แต่คุณยังแบกไหวตามภาพ10ไม้เท้า double 2ใบหมายความว่ายิ่งขยันยิ่งรวยอ้าวรับไว้เลยนะ ยิ่งขยันยิ่งรวย แนะนำให้ขนาดนี้ถ้าคุณบอกว่าไม่อยากขยันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะแต่เอาตรงๆนะ ยิ่งขยันยิ่งรวยนะ แล้วก็ เข้มข้นเข้มข้น โอ้5ถ้วย Five of Cups ใบนี้ก็มีดีมีร้ายคุณไม่ต้องกลัว บางท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเติบโตช้า หรือมีอดีตฝังใจใดๆก็แล้วแต่ อดีตเราเก็บไว้เป็นบทเรียนได้ แต่อย่าไปจมอยู่กับอดีต ขออนุญาตแนะนำตามตรงนะไม่ได้ว่านะ อดีตผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปเลย เป็นบทเรียนได้ แต่อย่าไปฝังใจจำ ปัจจุบันคุณกำลังดีขึ้นแล้วนะครับ ขอให้เชื่อมั่น ย้ำเลยว่าขยันแล้วรวย ยิ่งขยันยิ่งดี ประมาณนี้ อย่าลืม The Sun เชื่อมั่นใน The Sun นะวันนี้ รับไว้เลยนะครับ โชคดีไปด้วยกันนะ ผมรับด้วยนะครับ แล้วก็ โอ้เด็กดาบมา วันนี้มีเด็กดาบ2ใบPage of Swords มีเด็กดาบ2ใบการันตี double พลังงานว่าคุณกำลังมาถูกทางนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนดีลูกค้าให้การเรียกว่าเอ็นดูคนที่เกี่ยวข้องเมตตาคุณอยู่ ตั้งใจทำให้เต็มที่แล้วผลจะออกมาดีนะประมาณนี้ ระวังนิดเดียวความมั่นใจในตัวเองเกินไปนะ ความมั่นใจในตัวเองเกินไประวังนิดเดียว รับฟังคำวิจารณ์ที่มีประโยชน์แล้วจะดี โอเค ไปกันต่อลุ้นลุ้นลุ้นพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โหยินดีด้วย โชคลาภมาแล้ว1เหรียญ Ace of Pentacles เหรียญขนาดใหญ่จากฟากฟ้าจากมือที่มองไม่เห็นเทพประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้ความมั่นคงมั่งคั่งกำลังมาบางกรณีใบนี้หมายถึงโชคลาภได้ด้วยแต่ผมทำนายตามความจริงไม่ขายฝันไม่อยากเชียร์เรื่องโชคลาภสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นโอกาสหนึ่งในล้านที่จะร่ำรวยขึ้นมาจากโชคลาภแต่มันเด่นมากกว่านี้จากการทำงานขยันแล้วรวยนะครับยิ่งขยันยิ่งดีประมาณนี้แต่โชคลาภก็มีได้ใบนี้ถ้าคุณเสี่ยงโชคนะก็เล่นเพลินๆพอได้ก็แต่อย่าไปคาดหวังอะไรมากยังคงเน้นย้ำว่าขยันแล้วรวยรวยด้วยฝีมือตัวเองรวยด้วยความสามารถแล้วก็ใบนี้ตีความอีกอย่างถ้าไม่ได้ปลาหมายถึงโชคลาภนะใบนี้จะตีความว่าโชคดีที่หลั่งไหลมาจากทุกสารทิศก็ได้เช่นกันนะโชคดีที่มาจากทุกสารทิศรับไว้เลยนะครับประมาณนี้ยังคงย้ำนะว่ายิ่งขยันยิ่งดี ยิ่งใช้ความสามารถยิ่งดีดวงคุณมากับความสามารถ ไม่ได้มาแบบฟลุกๆแล้วก็ โอ้โห The Empress อ่ะสบายใจได้แล้ว วันนี้มีทั้ง The Sun มีทั้งราชินีเหรียญ มีทั้งหนึ่งเหรียญ มีไพ่ดีๆ มากมายแล้ว The Empress ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขมา ใบนี้ไพ่ตัวแม่ ขออนุญาตใช้คำนี้เลย ตัวแม่ทุกสถาบัน The Empress นะครับจักรพรรดินี ความอุดมสมบูรณ์ขั้นสุดความมั่งมีมั่งคั่งมั่นคง คุณผู้หญิงก็ร่ำรวยมีได้รับการยกระดับฐานะทางสังคมสูงขึ้น ได้รับเกียรติได้รับการยกย่องมีโอกาสระดับเป็นถึงคุณหญิงคุณนายอะไรว่าไปหรือเป็นอยู่แล้วในบางท่านนะครับ ส่วนคุณผู้ชายเป็นดวงนารีอุปถัมภ์เบิ้ล double 2เท่า เพราะเมื่อกี้ก็มีราชินีเหรียญ มีทั้งราชินีเหรียญมีทั้ง Empress ถึงจะไม่ใช่ไพ่ double โดยตรงแต่พลังงานนี้สอดคล้องส่งเสริมกันหมายความว่าคุณจะมีโอกาสโชคดีจากสุภาพสตรีเป็น2เท่าเลยนะ ประมาณนี้รับไว้เลยนะครับ ไม่ธรรมดาวันนี้อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง The Empress นี่นอกจากความอุดมสมบูรณ์พูนสุขในการใช้ชีวิตการเงินอะไรแล้ว ยังตีความอีกอย่างได้ว่าถ้าคุณที่มีคู่ครองนะ คุณที่มีครอบครัวมีความพร้อมสามารถตั้งครรภ์ได้มีลูกได้ ถ้ามีความพร้อมสามารถมีลูกได้นะครับใบนี้นะ โอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมลุ้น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  โอ้โห สองถ้วย Two of Cups วันนี้ตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่ใบแรกค่อนข้างโดดเด่นด้านการงานการเงินความขยันขันแข็ง แต่ก็ยังมีไพ่สองถ้วยไพ่ความสัมพันธ์ออกมา ดีไม่ดีจะมีโชคเรื่องคู่ครองด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาสองถ้วยไพ่เนื้อคู่ชัดเจน ใบนี้ตีความอย่างแรกเลยนะ คุณมีโอกาสได้คู่ครองที่ดี ได้เนื้อคู่ที่ดี คนโสดมีโอกาสได้คู่ คนมีคู่มีโอกาสพัฒนาถึงขั้นแต่งงานครองเรือนอะไรแบบนี้ หรือตีความอีกแบบหนึ่งถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วกำลังทำธุรกิจ ลงทุนลงหุ้นกับคู่ครองของคุณมีโอกาสที่คุณและคู่ของคุณจะชักนำพากันไปร่ำรวยด้วยกันแบบนี้เติบโตด้วยกันก็ได้เช่นกันใบนี้ตีความได้หลายอย่างไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่หนึ่งใบตีความได้หลายอย่างบริบทนี้ผมทำนายไปในทิศทางของความมั่นคงทั้งการงานการเงินซึ่งจะนำพาคู่ครองที่ดีมาให้หรือถ้ามีคู่ครองอยู่แล้วคุณและคู่ครองจะเติบโตร่ำรวยไปด้วยกันรับไว้นะผมรับด้วยโอเคดีงามวันนี้ ไม่ธรรมดานะครับ ยินดีล่วงหน้ายินดีด้วยนะครับ ดวงชะตามาดีแบบนี้ส่วนเรื่องจริงจะเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดนะครับเกิดขึ้นช้าขึ้นเร็วอยู่ที่วาสนาความขยันของแต่ละท่านนะครับย้ำเลยวันนี้ย้ำมากเรื่องความขยัน ดวงมาแบบนี้ ขยันใช้ความสามารถเจริญแน่นอนถ้าอยู่เฉยๆจะไม่ค่อยได้หรอกถ้านั่งรอดวงไม่ค่อยได้หรอกดวงแบบนี้ต้องขยันก่อน โอ้โห สี่ไม้เท้า Four of Wands คุณครับเมื่อกี้นี้สองถ้วยเพิ่งออกคู่ครองเนื้อคู่สี่ไม้เท้าออกมาไพ่สี่ไม้เท้าคืออะไรทราบกันดีอยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่ถ้าดูไพ่เป็นประจำความหมายที่1ความมั่นคงในหน้าที่การงานความหมายที่2เป็นไพ่แต่งงาน บริบทนี้2ถ้วยกับสี่ไม้เท้าออกมาต่อเนื่องกัน คนโสดมีลุ้นได้คู่นะคุณจะมีแฟนก็เร็วๆนี้แหละคนโสดนะจะมีแฟนเร็วๆนี้นะครับไม่ธรรมดาแล้วแฟนคนนี้คู่รักคนนี้คู่ครองที่จะเข้ามานี้จะมาส่งเสริมคุณด้านการงานการเงินเผลอๆจะเป็นดวงอุปถัมภ์กันดังกล่าวไปแล้วด้วยมีทั้งราชินีเหรียญทั้ง Empress คุณผู้ชายได้นารีอุปถัมภ์ได้แฟนรวยแน่นอนคุณผู้หญิงมีโอกาสได้คู่ที่ดีสูงศักดิ์แน่นอนประมาณนี้รับไว้เลยส่วนคนที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องคู่ครองสี่ไม้เท้าชัดเจนมากเรื่องความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินอ้าวรับไว้เลยนะครับแม่วันนี้พลังงานดีๆเปิดกันมาไม่มีผิดหวังและย้ำอีกครั้งว่ามันมี The Sun ตั้งแต่ใบแรกแล้วสบายใจได้วันนี้ The Sun ครอบคลุมทุกอย่างไว้แล้ว ใบอื่นๆก็สวยงามโชคดีจริงๆเดี๋ยวเปิดอีกสักใบสองใบก็พอแล้วเป็นการสรุปนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เยินเยอะยืดยาวเกินไปดวงดีขนาดนี้แล้ว โอ้ The Magician แทบไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วใบนี้มาอภินิหารปาฏิหาริย์ทั้งหลายนะครับไพ่นักมายากลไพ่หมอดูไพ่ครูบาอาจารย์ไพ่นักปราชญ์ The Magician ออกมาอะไรก็เป็นไปได้อะไรก็เป็นไปได้ย้ำว่าในทางที่ดีด้วยนะครับ Magician สื่อความหมายไปในทางที่ดีถ้าคุณคิดศึกษาต่อคิดเรียนต่อเรียนเพิ่มเติมคิดขยับขยายทำได้เลยแม้แต่การคบหากับครูบาอาจารย์นักปราชญ์การตระเวนหาครูดีอาจารย์ดีหาผู้มีวิชามาถ่ายทอดความรู้ให้เราไปฝากตัวเป็นศิษย์กับใครช่วงนี้ดีเรียนต่อดีศึกษาต่อดีแม้แต่ตัวคุณเองถ้าคุณเป็นคนที่มีองค์ความรู้คุณจะเป็นผู้ถ่ายทอดคุณจะทำอาชีพประกอบอาชีพเกี่ยวกับการสอนการเป็นครูอาจารย์ก็ได้เป็นหมอดูยังได้นะครับลองดูได้ใบนี้ ปาฏิหาริย์สิ่งที่คาดไม่ถึงในทางที่ดีมีโอกาสเกิดขึ้นอะไรก็เกิดขึ้นได้กับ Magician นะครับโอเคอีกสักใบหนึ่งพอแล้วล่ะวันนี้ขอสรุปสักหนึ่งใบนะครับ เปิดไพ่ออกมาได้อะไรเสี่ยงทายได้อะไรก็ทำนายไปตามนั้นเลยนะอ้างอิงตามตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษนะครับบอกไว้ก่อนนะ โอ้โหราชินีถ้วยสวยงามส่งท้ายอย่างสวยงาม Queen of Cups โชคดีทั้งหลายที่เข้ามาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับคุณจะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่นคง ยิ่งขยันยิ่งรวยมีผู้อุปถัมภ์ได้คู่ดีและจะเป็นที่รักของทุกๆสิ่งตามความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้คุณมาได้เป็นที่รักของทั้งมนุษย์สัตว์วิญญาณในทุกๆโลกตามความเชื่อเลยโลกที่เราอยู่โลกมนุษย์หรือโลกวิญญาณโลกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาทั้งหลายอำนวยอวยพรให้คุณตามความเชื่อราชินีถ้วยคุณจะได้เป็นที่รักของทุกๆสิ่งเจริญก้าวหน้านะครับรับไว้เลยนะครับโอเคขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ